มาก คือมันพยายามให้คนคิดว่าลุงพลเลวลุงพลชั่วไง ที่จะทำเด็กได้ มันรู้สึกว่า มันเข้าจริตคนที่ไม่มีปัญญาในการแยกแยะเขาง่าย คำว่าฆ่าเด็กเนี่ยมันอันตรายในความคิดของคนมากก็คือมันรับไม่ได้ ดังนั้นลุงพลเขาถูกคนใช้มุมนี้ในการทำลายลุงพล นะครับ คือถ้าลุงพลฆ่าเนี่ย จะ ผิดพลาดหรือไม่ผิดพลาดเนี่ย ผมถามว่าถ้าลุงพลกลัวเนี่ย ลุงพลจะเอาไปขึ้นบนภูเขาให้ตัวเองลำบากทำไมครับ กลางคืนขุดอยู่แถวนั้นก็ได้ ขุดข้างบ้านก็ได้ ฝังอยู่อย่างนั้นแล้วก็ไม่มีใครรู้แน่นอน ไม่เห็นศพก็จะถ้าไม่เห็นศพก็คือไม่มีใครรู้ว่าเป็นใครเนี่ยนี่คือเหตุว่าวิธีการซักคนที่จะบอกว่าลุงพลเป็นคนฆ่า ว่าเป็นลุงพลเป็นคนเอาศพมาวางเนี่ยมันซักคำถามง่ายๆครับผมเชื่อว่าจะเป็นใครมาให้ซักเนี่ยผมว่าขี้แตกครับ ตอบไม่ได้ครับ ตอบไม่ได้ก็คืออยู่นิ่งๆเพราะว่ามันเป็นอยู่ในศาลมันโกหกไม่ได้ นะครับ ถูกต้องไหม นะดังนั้นเจตนาฆ่าคือให้ลุงพลฆ่าผู้อื่นด้วยเจตนาเนี่ย ผมว่า มันโหดร้ายเกินไป เหตุผลเพราะว่าไปเจอศพ ดังนั้นท่านคิดตามผมง่ายๆนะ เจอศพแล้วไง เจอศพแล้วทำไมต้องเป็นลุงพล บางคนบอกเจอเอาศพไปไว้ในถ้ำก่อนด้วยซ้ำ เอาศพไปไว้ในถ้ำแล้วก็ปล่อยให้เด็กหิวร้อนเนี่ย มันเป็นใครอ่ะมันจินตนาการหรือเปล่า นะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับคุณเมเมครับเนาะ นางพุทธครับสบายดีคุณแม่ดีนะครับ ถูกต้องไหมครับเวลาเราคิดเนี่ยเราคิดง่ายๆทำไมจึงพยายามจะหาข้อมูลว่าให้เป็นลุงพลอันนี้แปลกมากครับ แล้วพวกเขาโกรธลุงพลเพราะอะไรท่านลองคิดดูนะแล้วเขาโกรธลุงพลเพราะอะไร ทั้งที่เขาไม่มีหลักฐานว่าเป็นลุงพลแต่ทำไมเขาให้เป็นลุงพล แปลกดีไหม ดังนั้นการที่มีศพบนภูเขาเราก็จินตนาการได้ครับว่ามันเป็นการตกลงกันจะส่งคืน อาจจะตกลงง่ายๆว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องแค่ชาวบ้านเป็นเรื่องแค่อยู่ในหมู่บ้านก็คงไม่มีอะไรมั้ง แต่เสือกเรื่องแดงครับเรื่องดังไปทั้งประเทศมันก็เลยซวย ทั้งประเทศแล้ว ยังไม่มีอะไรตั้งแต่แรกจนวันนี้ก็ยังไม่มีอะไรนะครับ ไม่มีอะไรแค่จะบอกว่าเด็กตายที่ไหนก็ไม่รู้เดาเอาว่าน่าจะตายอยู่บนภูเขา ถ้าตายข้างล่างแสดงว่ามีคนพาขึ้นอ้าวถ้าพาขึ้นถ้าเด็กยังไม่ตายพาขึ้นเด็กก็ลงมาได้นี่เพราะว่าเด็ก ก็คงคุ้นเคยในภูเขา เพราะว่าแม่เด็ก บอกว่าวันแรกๆเลยบอกว่า น้องคงไประเหเร่ร่อนอยู่ในป่าบนภูเขา วันที่12ก็เลยขึ้นไปหาไปเซลฟี่ แล้วก็จะเอา กระป๋องกระเป๋าจะเอาไปให้ อันนี้คือ แน่นอนครับ หลักการคิดมันต้องเป็นอย่างนี้ครับเพราะคุณขึ้นไปบนภูเขาได้เนี่ยแสดงว่าคุณไปหาสแต็กอย่างไร คุณขึ้นไปบนภูเขาหาสแต็กอย่างนั้นวันที่12นะฮะ ดังนั้นเรื่องนี้มันไม่ใช่ลุงพลอยู่แล้วไม่ใช่ไม่รู้ว่าเป็นใครด้วยจนกว่าคนที่มีส่วนร่วมจะ มีคนใดคนหนึ่งพูดความจริงออกมาครับ แต่มันกำลังคิดว่ามันเป็นจุดอับอยู่ ถ้ามันไม่พูดก็ปล่อยให้ลุงพล ต่อสู้แล้วคลี่คลายของลุงพลไปเองเมื่อลุงพลคลี่คลาย ให้ศาลเห็นว่าไม่ใช่ลุงพล มันก็คงคิดว่าพวกมันจะรอดนะครับมันคิดว่าพวกมันจะรอดนะเพราะว่าถ้าลุงพลพ้นมลทินแล้วเนี่ยมันจะไปหาหลักฐานใหม่ไม่ได้ มันจะมีคนบอกคนกลุ่มนั้นว่ามึงอย่าพูดมึงอย่าพูดเพราะว่า แค่ลุงพลต่อสู้ให้เขาพ้นผิด ถ้าศาลเชื่อว่าลุงพลไม่ได้ทำก็เป็นประโยชน์ต่อลุงพลแต่ การหาคนผิดคนต่อไปมันทำไม่ได้แล้วล่ะ จนกว่าจะมีคนปากโป้ง ผีเจาะปากนี่คือจุดแคบๆจุดหนึ่งนะครับที่คนพวกนั้นจะต้องทำให้คดีนี้ถ้าลุงพล ไม่สามารถทำให้ลุงพลเป็นคนผิดได้พวกมันก็ต้องหยุดปากโป้ง พวกมันก็จะได้พากันรอดคดีนี้ก็จะ ปล่อยให้จนสิ้นอายุความ ดังนั้นเราก็มาช่วยให้หรือว่าเป็นกำลังใจเราช่วยไม่ได้เราเป็นกำลังใจ ทนายลุงพลจะช่วยลุงพลได้ เราแค่มาเป็นกำลังใจเรายืนหยัดให้กำลังใจลุงพลนี่คือการทำดีที่สุดแล้วในการเป็นมนุษย์ของเราในครั้งนี้ คือช่วยคนที่กำลัง ถูกใส่ร้ายในคดีรุนแรงเนี่ยนะ ดังนั้น ลุงพลเจอ288เพราะว่าคำว่า เจตนาฆ่า วิธีคิดง่ายๆคือไปเจอศพ แล้วก็ตายคดีนี้เจอศพ เพราะเชื่อว่า จะเป็นการคืนมาทำพิธี จะเป็นการคืนมาทำพิธีถ้าคนฆ่าถ้าลุงพลฆ่าใครฆ่าเนี่ยเขาไม่เอามาคืนหาพระแสงหรอกครับ เขาต้องทำลายหลักฐานครับคดีนี้ก็รู้อยู่แล้วว่ามันเป็นอะไรตลกตลก คดีที่ตลก เสียดายอ่ะเหมือนคนทำให้ตายเลยเสียดายเหมือนคนทำให้ตายแหละ กลัวความผิด ไม่ใช่กลัวความผิดว่าใครจะจับได้นะกลัวว่าคนตายจะมาทำอะไรเขาเนี่ยเขากลัวอย่างเงี้ย เขาคงขอโทษขอโพยในความเชื่อคือขอโทษขอโพยที่อาจจะไม่ได้ตั้งใจ ก็คิดว่าถ้ายังไปฝังทิ้งทำลายให้หมดไปเนี่ยคงกลัว ก็เลยเหมือนกับพยายามปลอบใจตัวเองว่าขอโทษขอโพยเดี๋ยวจะเอาไปทำ ตามพิธีนะ ผมคิดอย่างนี้ การที่มีศพไปวางอยู่เพราะว่าการจะหาทางส่งคืนเพราะบนภูเขามีคนไปเคลียร์ว่าไม่มีตั้งแต่วันที่12นะ แต่14ศึกเจอครับ14ศึกเจอมันมีคนที่วางแผนในการจะทำอย่างหนึ่งอย่างใดเพื่อจะหาทางออกในเรื่องนี้ ตอนแรกคือพยายามหาทางออกไม่ได้แต่ก็พยายามปรึกษาอยู่นานไม่ได้ศพจะเน่าจะเปื่อยเมื่อไหร่ทำไมมันไม่ฝังบนภูเขาอะ ทำไมมันต้องส่งคืนมาทำพิธี มันเป็นเพราะอะไร ถ้าคนที่ไม่เกี่ยวข้องกับญาติพี่น้องนะ ผมว่า แบบอารมณ์ชั่ววูบทำหนึ่งอย่างหนึ่งอย่างใดนะถ้ามีความแค้นความอะไรเนี่ยเพราะว่าเขาไม่แค้นเด็กหรอกครับคนทำจะเป็นใครก็ไม่ได้แค้นเด็กครับ แต่เขาไม่เอามาส่งคืน ไม่ใช่ปัญญาอ่อนเอามาส่งคืน การส่งคืนนี้ผมเดาเลยครับว่าเป็นการส่งคืนที่ตั้งมีการวางแผนส่งคืนครับ ก็วันที่12มีคนไปการันตีว่าบนภูเขาไม่มีเด็ก วันที่14มีเด็ก แล้วใครจะขึ้นไปล่ะครับ ก็ต้องบอกว่ามีคนเห็นรองเท้ามันต้องมีแผนการในการ สื่อออกมาอ่ะให้มีคนไลฟ์สดแล้วกันนะ ผมเดาให้มีคนไลฟ์สดนะเพราะว่าจะต้องสื่อผ่านนี้ว่ามีคนเจอภูเขาต้องให้มีคนโทรมานะว่าเจอรองเท้าแล้วเนี่ยเพื่อจะทำให้คนที่ไม่เชื่อว่ามีเด็กเนี่ยจะได้ขึ้นไปใหม่ เนี่ยมันเป็นแผน มันเป็นแผนถ้าลุงพลทำลุงพลจะให้คนขึ้นไปทำไม เพราะลุงพลต้องฝังทำลายไปจบไม่ต้องมีความกังวล ดังนั้นเรื่องนี้ถ้าให้ลุงพลเป็นคนเจตนาฆ่าผมว่า มันรับไม่ได้หรอกครับ แน่นอนครับเมื่อสู่กระบวนการอีกคนหนึ่งบอกว่าลุงพลเจตนาฆ่า ทนายลุงพลก็ต้องบอกว่าต้องหาหลักฐานเพื่อยืนยันว่า 1. เด็กตาย รู้ไหมว่าเด็กตายกี่โมง ตายวันไหน ตายอย่างไร ใครทำให้ตายตายจากสาเหตุอะไร แค่นี้ก็งงกันแล้วครับ แค่นี้ก็ตอบไม่ได้แล้ว แต่ทำไมให้เป็นลุงพล ให้เป็นนายกนายขอให้เป็นใครก็ได้ครับไม่ให้เป็นลุงพลก็ได้ครับให้เป็นใครก็ได้ จะให้ใครมาเป็นคนร้ายก็ได้นะครับคดีนี้ เพราะว่าไม่มีประจักษ์พยาน จริงๆไม่รู้เขาโกรธลุงพลอะไรนะเขาจึงให้เป็นลุงพล แค่สันก็ต้องหาจริงอันดับแรกต้องหาเวลาน้องตาย คนในหมู่บ้านชาวบ้านบอกว่าก่อน9 โมงแต่ตำรวจบอกว่าเฮ้ย นี่9 โมงนี้9 โมงนี้ ไม่ฟังชาวบ้าน แค่นี้มันก็ขัดแย้งกันละ แค่นี้ก็ขัดแย้งกันแล้ว ต่อไปคืออะไร ต้องหาเวลาคนที่อยู่ในแถวนั้น ที่น่าสงสัยเนี่ยต้องบอกไทม์ไลน์ โอ้โหเขียนไทม์ไลน์ตัวเองออกจากหมู่บ้านตั้งแต่7 โมงทุกคนเลย เพราะว่าตอนนั้นมีคนไปโพสต์ว่าหาย7 โมงครึ่ง ไอ้พวกมันก็เลยออกจากหมู่บ้านก่อน7 โมงและ7 โมงเลย เพื่อให้เวลาไม่ตรงกับที่น้องหาย นี่คือ ความตลกของคดีนี้ครับ แล้วก็มีคนมาบอกที่คนด่าเกลียดชังลุงพลใส่ร้ายลุงพลทุกวันนี้ก่อนนั้นมันบอกว่าลุงพลไม่ใช่ อยู่ด้วยกันทั้งหมดทั้งวันไม่ใช่ลุงพลแน่นอนลุงพลเป็นแพะกลัวว่าลุงพลจะเป็นแพะ แม่งเอ้ย เสือกให้คนที่ไม่ได้อยู่ในหมู่บ้านมาบอกว่าน้องหายเวลานี้นะ ขยับเวลาน้องหายเฉยเลย โดยเหตุผลเชื่อไม่ได้ เหตุผลเชื่อไม่ได้ ประหลาดไหมล่ะ นะครับ ดังนั้นลุงพลเป็นผู้บริสุทธิ์แต่เดิม ลุงพลต้อง ถูกยกฟ้องตามปวิอาญามาตรา185จำคำผมไว้นะ เพราะทีมทนายได้บรรจุเวลา ข้อเท็จจริงเข้าไปใหม่ ทีมทนายได้บรรจุ ข้อเท็จจริงเข้าไปใหม่ ที่มันไม่ปรากฏอยู่ในสำนวน อันนี้เป็นหลักฐานที่น่าเชื่อถือเพราะมีชาวบ้านเห็นระหว่างให้ชาวบ้านคนที่อยู่ในวันนั้นเห็นกับคุณจะให้ตำรวจมาเดาว่ามาจากคอมพิวเตอร์ คุณจะเชื่อใครครับศาลจะเชื่อใคร ศาลจะเชื่อใคร นะครับ ครับ นะฮะ ถูกต้องไหมครับเมื่อกี้ผมลืมอันนี้นะ ขอบคุณมากครับ153ท่านนะครับ นะฮะที่ว่างมาดูอาจารย์นะครับนะที่ว่างมาดูอาจารย์นะครับ นะฮะ ตอนนี้ผมพูดมาแล้ว56 นาที นะครับ56 นาทีนะครับ155 ท่านนะครับนะที่มาดูอาจารย์นะครับต้องขอบคุณมากครับที่ไม่ทิ้งกันนะครับนะฮะ นอกนั้นก็ ทุกคนก็ลงหมดแล้วนะครับทุกคนก็ลงหมดแล้วนะครับแสดงว่าเขาไม่เห็นอาจารย์เนาะนะครับไม่เป็นไรนะฮะ ก็ขอบคุณมากครับนะชัดเจนนะครับจะพูดอย่างไร จะพูดเมื่อไหร่ ลุงพลก็บริสุทธิ์ เห็นหรือยังครับว่าคุณจะเอาอะไรมายัดให้ลุงพลเป็นคนร้าย มันเป็นเรื่องที่พยายามหาในสิ่งที่เข้าใจยาก มาอธิบาย ยิ่งเข้าใจยาก ความเคลือบแคลงสงสัยก็ไม่สิ้นสงสัย มันไม่ง่ายหรอกครับที่จะไปเอาเรื่องที่มัน ทำให้คนเหมือนลึกลับเหมือนเข้าใจยาก ถ้ามันยุ่งยากที่จะหาหลักฐานว่าเป็นลุงพลยุ่งยากขนาดนั้น ทำไมต้องพยายามขนาดนั้น ถูกต้องไหมฮะถูกต้องนะครับ ดังนั้นง่ายๆนะครับ คุณจะทำให้เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ตลกตลกหาหลักฐานยากๆลึกๆต้องนึกจินตนาการเอาเองว่าให้เป็นลุงพลเนี่ย ผมว่าพวกคุณพยายามเกินไปจนออกนอกหน้า คือคิดลึกเกินไป หลักฐานง่ายๆที่จะเข้าใจได้แบบชาวบ้านเข้าใจได้เนี่ย ก็คือประจักษ์พยานไม่มี ลายมือ DNA ไม่มี เด็กตายยังไงก็ยังไม่รู้เลยต้องคาดเดากันไปเรื่องนี้มีแต่มโนล้วนๆเลยมโนล้วนๆมโนจากผู้เชี่ยวชาญก็พอทำเนาได้ครับ แต่จะให้มโนเป็นลุงพลเจตนาฆ่านี่ผมว่ามันเกินเหตุไป นะครับ แล้วจะให้ลุงพลพรากเด็กอายุไม่เกิน15 ปี ไปเสียจากบิดามารดาผู้ปกครองหรือผู้ดูแลอันนี้ยิ่งไปกันใหญ่เลย ไม่มีคนเห็นนะ ดังนั้นอันนี้ก็เป็นจินตนาการนะครับ อันนี้ก็เป็นจินตนาการนะข้อความนี้เป็นจินตนาการครับ เพราะว่ามันไม่มีคนเห็น ถ้ามีคนเห็นคุณไม่ต้องลำบากไปหาขน ถ้ามีคนเห็นคนอุ้มคนอะไรเนี่ยเพราะว่าคนอุ้มพยานปากเอกก็เรียกว่าเจ๊งบงไปแล้ว <laughs> นะครับ ถูกต้องไหม ไม่มีคนเห็นลุงพลอุ้มแต่บอกว่าลุงพลพลัดพราก ก็แน่นอนครับ เมื่อเด็กไปอยู่บนภูเขา ก็แสดงว่าจุดที่จะทำให้เด็กออกไปจาก คนดูแลคนสุดท้ายคือพี่เด็ก มันไม่มี คือมัน ท่านลองคิดดูครับว่ามีเด็กตายไม่มีใครเห็นอะไรแต่บอกว่านายกเป็นคนพลัดพรากนายกเป็นคนมาอุ้ม คือแน่นอนครับเนื่องจากเด็กไม่ได้ตายที่แค่บ้านครับ เด็กตายจาก ออกจากหมู่บ้านตัวเองมาอยู่บนภูเขาก็ต้องมีคน มันต้องมีการเคลื่อนมา จะให้เด็กเหาะมาก็ไม่ได้ มันเกินไป จะให้เด็กบินไปก็ไม่ได้ ก็ต้องมีคนนำไป ก็ต้องมีคนเอาออกมาจากจุดที่เด็กอยู่ เขาเรียกว่าพลาดเพราะเด็กอายุน้อย พลาดแค่นี้มันก็มีปัญหาแล้วครับถ้าท่านเป็นทนายถ้าท่านต้องไปซักใครที่พยายามจะบอกว่าลุงพลพลัดพรากเนี่ยมีใครมาให้ถามท่านจะซักยังไงนะครับ มันตอบไม่ได้ครับ มันมีกล้องไหมครับไม่มี ตำรวจไม่ใครมีหลักฐานว่ามีคนเห็นไม่มีกล้องวงจรปิดแล้วจะให้ลุงพลมีความผิดในการพลัดพรากได้ยังไง จบไหมครับจบ ทำไมคุณจะให้คดีที่ประหลาดประหลาดนี้ มันยังดำเนินต่อไปหรอ นะครับ ผู้ปกครองก็กระจายกันออกจากหมู่บ้านทั้งหมดไม่ได้สนใจว่าเด็กอายุ13เด็กอายุ13ฝากเด็ก3ขวบไว้กับเด็กอายุ13แต่พ่อแม่ผู้หลักผู้ใหญ่ผู้มีวุฒิภาวะ กระจายกันออกจากหมู่บ้านหมดเลย เจตนาร่วมหรือเปล่า มีเขาเรียกว่า ประมาทร่วมหรือไม่ประมาทร่วมหรือไม่ ถ้าพ่อแม่พาเด็กไปคดีนี้ก็ไม่เกิดขึ้น พ่อแม่ปล่อยปละละเลยให้เด็กอยู่กันเอง แล้วเรื่องนี้มันเกิดขึ้น ไม่เห็นลุงพลอุ้มแล้วจะไปให้ลุงพลทอดทิ้งเด็กได้ยังไง ไม่มีใครเห็นลุงพลอุ้มเด็กไปแล้วก็จะไปเพิ่มข้อหาว่าลุงพลทอดทิ้งเด็ก เห็นไหมครับมันเป็นไปไม่ได้ มันไม่ใช่ง่ายนะครับ ไม่เห็น คือผมก็ไม่เข้าใจว่าลุงพลถูกจับได้ยังไงเพราะไม่มีคนเห็น ลุงพลถูกจับได้ยังไงเพราะไม่มีคนเห็น ลุงพลอุ้มแต่ลุงพลถูกจับ อาจจะเป็นเพราะว่ามีคนคนหนึ่งเขาตอนนั้นเขาบอกว่าเขาเห็นลุงพลอุ้มนั่นแหละครับ จุดที่ทำให้ลุงพลถูกจับแต่การต่อสู้ในชั้นศาลเนี่ยมันไม่มีจุดนี้ใช่หรือไม่ ไม่มีการบอกว่าเห็นลุงพลอุ้มใช่หรือไม่ ในชั้นศาล เพราะทนายคนหนึ่งก็ยืนยันว่าไม่มี พยานคนไหนเห็นลุงพลอุ้ม น่าไม่มีคนอุ้มคุณจะให้ลุงพลเป็นคนทอดทิ้งเพิ่มเติมได้ยังไง อุ้มทิพย์ ก็ต้องทอดทิ้งทิพย์สิ ไม่เห็นคนอุ้มแล้วก็ให้ลุงพลทอดทิ้งทิพย์ มันไม่มีเหตุผลอะไรเลยในคดีนี้ครับ มันมีแต่เรื่องทิพย์จินตนาการล้วนๆ ทุกอย่างไม่มี แล้วจะไปเอาอะไรสื่อว่าลุงพลเป็นคนทำ โอ้ยถ้าลุงพลผิดก็ประหลาดแล้วล่ะครับ นะฮะ ไม่เห็นลุงพลอุ้มแต่ให้ลุงพลทอดทิ้งเด็ก พอการบอกว่าเจตนาฆ่าก็คือมาเอาตรงที่ว่าลุงพลทอดทิ้งเด็กจนตายนี่แหละครับหาว่าแสดงว่าเจตนาว่าถ้าทิ้งเด็กตรงนั้นเด็กจะตายเขาก็เลยใช้ว่าเจตนาเล็งเห็นผล เจตนาเล็งเห็นผลว่าลุงพลอุ้มมาทั้งที่ไม่รู้ว่าลุงพลอุ้มนะแต่ว่า ต้องเอาเด็กไปทิ้งที่หนึ่งที่ใดแล้วก็เด็กตาย แสดงว่ารู้ว่าเอามาไว้ตรงนี้คือเด็กตายหิวตายก็เลย ใช้คำว่าเจตนาเล็งเห็นผลแต่ไม่มีใครเห็นว่าลุงพลอุ้ม คุณจะให้คดีนี้มันเกิดขึ้นบนโลกไม่ได้หรอกครับ คุณจะให้คดีนี้มีบนโลกต่อไปได้ด้วยหรอ ต่อไปคุณจะต้องหาคนนั่งทางในมาดูแล้วล่ะ เพราะไม่มีกล้องวงจรปิด นะครับ ไม่มีคนเห็นลุงพลทำแต่จะให้เมียลุงพลมาช่วยจัดฉากศพหรอ ผมว่ามันเว่นเวอร์มันจินตนาการหลงโจงโล่งโจ้งไปเรื่อยๆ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 อย่างเงี้ย ใครเห็นด้วยกดหัวใจรัวๆครับ154ท่านครับ เกิดมาอยู่บนโลกมนุษย์ครั้งนี้ไม่คิดว่าจะได้เจออะไรที่ประหลาดประหลาดอย่างนี้ คนที่จะถูก คนที่เป็นจำเลยไม่มีใครเห็นอุ้ม แล้วจะให้คนที่เป็นจำเลยไปทอดทิ้งเด็ก แล้วก็เล็งเห็นผลว่าถ้าทิ้งตรงนี้เด็กตายแน่ แล้วก็ พยายามที่จะให้เขากับเมียมาจัดฉากศพอีกทั้งที่มันไม่มีหลักฐานแต่แรก กูจะเอาขนเอานั่นนี่มามันสื่อไม่ได้หรอกครับ ไม่แปลกหรอกครับที่ทนายทั้งหมดบอกว่ายกฟ้องครับ ฟังผมพูดแล้วมันมีจุดไหนที่จะเป็นลุงพลล่ะครับ แล้วก็ทำให้คดีนี้ดังที่สุดในโลก นะฮะ โอ้นะฮะก็ชัดเจนนะครับ ก็ชัดเจนเดี๋ยวผมจะไปทำคลิปอีกนะครับเพราะว่า จะต้องทำคลิปเยอะๆเผื่อจะได้ว่าคนดูคลิปนี้สัก300คนดูคลิปนี้สัก500พอจะได้อยู่ได้ <laughs> นะครับ เดี๋ยวผม เสร็จนี้ผมก็จะตัด คลิปที่ผมพูดก่อนหน้านี้นะครับก็ฝากนะครับฝาก150ท่านด้วยนะครับ ฝาก150ท่านด้วยนะครับนะฮะ จาก 70,000 นะครับฝาก150ท่านด้วยนะครับผมนะครับคุณพี่รัฐครับสวัสดีครับผมนะคุณย่าดอนนะครับผมนักรบบอกว่า ร่วมแสดงความ นำเสนอในทุกคนเพียงแต่ ความชัดเจนในเนื้อหานะครับ คุณจำปีครับคุณยายทีล่านะครับผมนะคุณยาย ถ้าเป็นภาษาไทยคืออะไร ทีลา นะครับผม นะคุณยายที่บอกว่าคนไม่ผิด ไม่ได้ทำแต่พยายามสร้างเรื่องราวใส่ร้ายให้ผิดใช่ครับอันนี้ชัดเจนครับคดีนี้ผมฟันธงเลย ชัดเจนมากคือทีนี้คนจะกลัวความผิดครับเพราะว่าใส่ร้ายลุงพลเกินไป ใส่ร้ายลุงพลเกินไปมันจะเสียหน้าครับเสียหน้าครับ เสียชื่อเสียงเสียหน้าคืออนาคตต่อไปจะอยู่ยังไงล่ะครับ ถ้าจะไปให้คนที่เขาไม่เกี่ยวข้องแล้วก็เป็นเรื่องราวใหญ่โตมโหฬารบานบุรีไม่มีภาพใดๆเห็นเขาก็บอกว่าเขาเป็นคนอุ้มเด็กก็บอกว่าเขาเป็นคน ทอดทิ้งเด็กให้ตายแล้วก็บอกว่าให้เขาไปจัดฉากศพ มันไม่มีภาพใดๆเลย แล้วก็ทนายเขาบอกว่าคดีนี้ฟังไปฟังมาไม่มีคนร้ายนะครับไม่มีคนร้ายครับ โอ้ยเนาะไม่มีคนร้ายครับทนายฉันยืนยันว่าคดีนี้ประธานโทษนะครับไม่มีคนร้ายครับอ้าวทำไมอ่ะก็ฟังไปฟังมาแล้วไม่มี อะไรยืนยันว่าเป็นจำเลยของเขาเป็นคนทำเลยไม่มีใครเห็นจำเลยเขาเลย ขนาดในศพยัง หาหลักฐานเป็นนิติวิทยาศาสตร์ไม่ได้ มันก็ประหลาดเกินไปครับไม่มีนิติวิทยาศาสตร์ไม่มีลายมือไม่มี ร่องรอยใดๆ จะไปพูดเรื่องขนนะครับผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าประเทศนี้เอาเรื่องขนมาทำลายคนได้ ยืนยันว่าที่เขาพยายามบอกว่าตำรวจออกหมายจับแสดงว่ามีคนเห็น ถูกครับ นั่นคือขั้นตอนว่าคุณต้องมีหลักฐานแบบนั้นคุณต้องขอหมายจับได้ทีนี้มันไม่มีคนเห็นไง พอหลักฐานในศาลแล้วไม่มีคนเห็นอ้าวแล้วหลักฐานจับล่ะก็ว่ากันไปตอนจับกับตอนต่อสู้ในชั้นศาลทำไมมันแตกต่างกันอ้าว นะครับ ก็สบายใจได้นะครับ <laughs> เป็นคดีที่ประหลาดที่สุดในโลกนะครับท่านจะได้รู้นะครับขอบคุณทุกท่านนะครับคุณหนูจูนนะครับผมนะคุณจริญญานะครับนะฮะ คุณมาริศครับผมคุณออยนะครับทำคลิปมากค่ะอาจารย์กดให้ขอบคุณมากครับผมก็ต้องทำแล้วล่ะครับนะฮะเพราะว่า นะครับ เขาเรียกว่า ต้องทำเยอะๆเพื่อเฉลี่ยคนดูนะครับขอบคุณมากครับ ตั้งข้อหาก็แปลกหลักฐานก็มาแบบแปลกๆฝ่ายผู้สูญเสียก็ให้ปากคำ กับสื่อก็แบบแปลกๆความจริงลุงป้าพูด กับไม่มีหน่วยงานไหนรับฟังใช่ครับ มันแปลกครับมันเหมือนการกักลุงพลป้าแตนไว้ เลยนะครับเหมือนกับ มันเกิดขึ้นโควิดก็เลยกักลุงพลป้าแตนไม่ให้ลุงพลป้าแตน ได้พูดได้อะไรไม่ให้หน่วยงานมาเห็นใจลุงพลเลย ลุงพลจึงได้พูดกับทนายกับศาลเท่านั้นครับลุงพลได้พูดกับทนายกับศาลสองคนนะ นอกนั้นลุงพลไม่อยากพูดเลยครับพูดไปก็ไม่มีใคร เชื่อครับ ลุงพลได้พูดกับทนายและได้พูดกับศาลใช่ไหม ลุงพลจึงโล่งใจ ตลอด3 ปีมาลุงพลไม่เคยพูดกับใครให้โล่งเลยพอลุงพลได้ระบายจึงมีความโล่ง นะครับเกิดมาปี65ปีนี้เพิ่งเคย เกิดมาปี เกิดมา65 ปี ไม่ใช่เกิดมาอยู่ เพิ่งเคยเห็น เคสลุงพลก็ขอบคุณมากครับคุณสวัสดิ์ครับผมก็เหมือนกันครับ เกิดมาเพิ่งเคยเห็นจริงๆเราก็เลยทิ้งแกไม่ได้ครับ ทิ้งในความคิดคือ ทิ้งในความคิด ที่จะห่างจากเขาไม่ได้ แสดงว่าทุกท่านที่เป็น FCTP จะตกอยู่ในจุดนี้ด้วยกันก็คือ มันประหลาดมันทิ้งเขาไม่ได้หรอก ถ้าทุกคนทิ้งลุงพลไม่สนใจใยดีลุงพลคงโดน อะไรไปมากกว่านี้แล้วล่ะครับ นะครับต้องขอบคุณทุกท่านเลยนะฮะที่มามีสัญชาตญาณเดียวกันก็คือเห็นว่า มันแปลกมันประหลาด เราทิ้งในความสนใจติดตามเรื่องนี้ไม่ได้ นะนั่นคือที่ไปที่มานะครับ ขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากเลยนะครับอย่างน้อยก็ได้500ไลค์นะครับ70,000อยู่ใสเนาะ 70,000 คนอยู่ใสเนาะอ่ะนะครับก็ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่มาเป็นกำลังใจในช่วงวันทำงานเนาะนะครับอาจารย์ก็ ขอบคุณทุกท่านที่ว่างนะครับแล้วก็บางคนอาจจะหนีงานหนีนะหนีเจ้านายมาดูนะฮะขอท่านมีแต่ความสุขความเจริญคิดสิ่งใดสมปรารถนาทุกประการเด้อนะครับลุงพล เป็นผู้บริสุทธิ์ ชนะเลื่อนเวลาไปเท่าใดลุงพลก็ชนะครับเพราะสิ่งที่ผมพูดนั่นแหละครับ มันชัดเจนใครคิดว่าชัดเจนอีกครั้งหนึ่งขอหัวใจรัวๆครับผมขอหัวใจรัวๆครับสุดท้ายนะครับขอหัวใจรัวๆนะครับผม นะฮะ เดี๋ยวผมจะตัดแล้วก็ปล่อยคลิปอีกคลิปหนึ่งนะครับก็ฝากติดตามด้วยนะครับ150ท่านนะครับผมนะครับขอบคุณมากครับ ใช่ฮะเราทิ้งไม่ได้เลยนะครับเพราะว่าเราไปเข้าใจอย่างนี้ครับว่า มันเป็นไปไม่ได้ดอกที่ลุงพลจะทำ เราก็เลยติดตามว่า มันจะเกิดผลยังไงกับคนคนนี้ เราจะมองว่าสังคมนี้อยู่ได้ไหมหรืออยู่ไม่ได้ เราก็ได้เห็นอะไรแปลกๆในการทำคดีนี้เหมือนกัน เราเห็นอะไรแปลกๆเราก็ไม่เข้าใจว่าทำไมมันเกิดแบบนี้ นะครับเราก็ไม่เข้าใจเนาะโอเคครับขอบคุณมากครับ